นี่จ้า เอจะมานึ่งหุงข้าวเหนียวนะจ้า ใส่หม้อหุงข้าวเนาะ เป็นหม้อหุงข้าวที่เอใช้อยู่ทุกมื้อนี่ล่ะ เอสิผสมข้าวไรเบอร์รี่บ่ ไรเบอร์รี่เนาะ กับข้าวเหนียวจ้า นี่ ผสมใส่กันเลยจ้า เพราะเอเป็นคนชอบแบบว่า มันจะนิ่มๆ มันจะแบบสวยมากพี่น้อง ที่เฮ็ดแล้วก็มีเด้อ เดี๋ยวพามาเบิ่งเนาะ ที่เฮ็ดแล้ว อันนี้คือที่หุงเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เขาจะประมาณสีประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเอแพ็คใส่พร้อมที่จะกินแหละพี่น้อง พร้อมที่จะกินจ้า แพ็คเรียบร้อย เอาใส่กล่องข้าวเรียบร้อยเนาะจ้า เพราะว่ามื้อนี้สิไปกินข้าวบ้านหมู่เนาะ ก็เฮ็ดไว้จั่งซี้เนาะจ้า ใส่กระติบข้าวเหนียวเฮานี่เนาะ นี่ กระติบข้าวเหนียวยายให้มา บัดนี้เอสิมาพาเฮ็ดเนาะจ้า บางคนบ่ทันได้รู้เนาะ สำหรับคนที่บ่ทันได้เคยรู้เนาะ เอจะขอล้างข้าว ล้างข้าวด้วยน้ำสะอาดประมาณสองน้ำเด้อพี่น้อง แล้วก็เอแนะนำว่าน้ำข้าวหม่า เอ้ย บ่แม่นน้ำข้าวหม่าเนาะ เพราะว่าข้าวบ่ได้หม่า น้ำข้าวที่เฮาล้างอะ น้ำซาวข้าวน่ะแหม อันนี้ก็เป็นสูตรเด็ดของเอเนาะ เอก็เอาไปหดต้นไม้ พอเฮาหดต้นไม้ ต้นไม้เฮาสิเห็นเป็นใบด่างๆ เด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ซาวเลย ล้างเนาะจ้ะ เฮาล้างข้าวเนาะ เป็นน้ำข้าวหม่านี่นะ น้ำข้าวล้าง น้ำซาวข้าวเฮานี่นะ บัดนี้เอล้างแล้วเนาะ น้ำเนี่ย ส่วนที่เอได้น่ะ เอสิไปหดต้นไม้ เอสิไปหดต้นไม้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกัน ย่างไปนำกันเลย อันนี้คือล้างเนาะ เอสิล้างอยู่สองน้ำพี่น้อง ต้นไม้เอหลายน่ะ เอหดใส่ต้นใดก็ได้ แล้วแต่อารมณ์กับทรงผมเอเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ ล้างสักนิดนึงเนาะ เนี่ยเห็นบ่ น้ำคือวิตามินต่างๆ อยู่ในน้ำเนี่ย เฮาก็สิไปเทใส่ต้นไม้นะ ความหมายน่ะ สิอธิบายว่าจั่งใดเนาะ มืดนิดนึงพี่น้อง <laughs> หายดี น้องหายดีนะจ๊ะ เนี่ยเห็นบ่ ใบลาวก็สิเริ่มด่าง หดไปเลย หดไปนั่น นั่น เห็นบ่ เอเทใส่ เอบ่รู้ว่าถ้าใส่อันจั่งซี้ หมู่เจ้าสิเห็นบ่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ ใบลาวเริ่มด่าง เห็นบ่ ใบเริ่มด่าง เห็นไหม เนี่ย ด่างจริงๆ บ่ได้ด่างเล่นเด้ ด่างแท้ๆ นั่น ยอดก็ด่างพี่น้อง นั่น ด่าง นั่น เห็นบ่ เริ่มด่างอะนะ เพราะว่าปกติอันนี้สิเป็นต้น เขาเอิ้นหยังล่ะ ต้น พุทธรักษาแหม บัดนี้เฮาสิไปล้างน้ำสอง พุทธรักษา เดินมาในความมืด ต้นพุทธรักษานะจ๊ะ อันนี้ก็คือน้ำสองจ้ะ น้ำสองนี่เพิ่นก็สิแบบว่าขุ่นนิดนึงจ้ะพี่น้อง ลาวก็สิบ่ขุ่นหลายคือน้ำแรกเนาะ แต่ก็เอาไปใส่ต้นไม้คือเก่าจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิใส่ต้นหยังเนาะ แล้วเดี๋ยวเอสิพามาเบิ่งว่าเวลาเอหุงน่ะ เอหุงแบบใดเนาะ เฮาเทน้ำนี่ออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะจ้ะ แป๊บหนึ่งเนาะ น้ำที่สองเทถิ่มไปแล้ว เอตามมาด้วยน้ำร้อนจ้ะพี่น้องนะ น้ำร้อน น้ำร้อน อันนี้ก็สิแบบว่า ให้ข้าวลาวรู้สึกว่าร้อนเนาะ อันนี้เอสิเททิ้ง เททิ้งก่อน เอจั่งสิมาเติมน้ำแท้ ก่อนที่สิเอาไปใส่หม้อหุงข้าว เทถิ่มไปเลยจ้ะ ใส่ต้นไม้บ่ได้เด้อ มันลวกเด้อพี่น้อง <laughs> ลวกต้นไม้เฮา เบิ่งเอสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเอสิใส่น้ำอยู่ประมาณ พอท่วมหลังข้าวดีๆ นี่แหม บ่ให้หลายเด้ บ่ให้หลาย เพราะว่าถ้าหลายมันสิแฉะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ นิดเดียว นิดเดียวพอท่วมหลังนี่ เนี่ย นั่น เอาไปใส่หม้อหุงข้าวเลยบัดตาที่นี่ เข้าไปใส่หม้อหุงข้าวเลยจ้า นี่เลย ใส่หม้อหุงข้าว ปิดฝา เสียบปลั๊ก นั่น กด นั่น เท่านี้พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ข้าวหุง ข้าวเหนียว เอาแบบหุงเอานะจ้ะ เห็นบ่ เม็ดงามบักคักเลยน่ะ สุกทั่วถึงจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้า ทดลองเบิ่งพี่น้อง เอสิแนะนำนะจ้า ถ้าสมมุติว่าข้าวมันบ่สุก ข้าวคืออย่าให้มันแฉะเนาะ ถ้าบ่สุกก็คือแพ็ค แล้วก็ไปเอาใส่ไมโครเวฟจัก 2 นาทีก็โอเคแล้วพี่น้อง เนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็สิมีแหน่นิดหน่อย แต่ว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าเดี๋ยวเอาใส่ถุง เอาใส่กล่องข้าวไว้แป๊บเดียวเขาก็หมนะ นี่ล่ะจ้า เอมาเว้าสู่ฟัง เฮ็ดง่ายๆ พี่น้องจ๋า ทดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ นี่เห็นบ่ ข้าวเม็ดงามมาก เห็นบ่ ข้าวเหนียวเฮาสุกอย่างงามเลยพี่น้อง แต่ว่าถ้าเอก็สิหมกว่านี้ ถ้าเอแพ็คใส่ถุงแล้วก็เอาใส่กล่องข้าว มันก็สิฮ้อนหมไปนำกันนะ บ่รู้ว่าภาษาไทยเอิ้นว่าหยัง แต่ภาษาลาวเฮาก็คือคล้ายๆ กับเฮากวยข้าวแล้วเฮาก็ปิดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่บัดนี้เอฟ้าวเนาะจ้าเนาะ เอเฮ็ดแบบฟ้าวๆ เนาะมื้อนี้เนาะ ก็เลยสิแบบว่า จกใส่ถุงเนาะพี่น้อง จกใส่ถุงแล้วก็แพ็คใส่กล่องข้าว เดี๋ยวเขาก็สิหมของเขาไปเองในโตจ้า นี่จ้า เป็นอันว่าเรียบร้อยนะจ้า หม้อหนึ่งเมื่อกี้เอได้สี่ถุงเนาะ แล้วก็มีอยู่ในนี่อยู่แล้ว <laughs> น้องแมว มีอยู่ในกล่องข้าวอยู่แล้วอีกสี่ถุงเนาะพี่น้อง เนี่ย ข้าวอะสวยมากพี่น้อง เห็นบ่ ตามที่ให้เบิ่งนี่ล่ะ ของเอก็คือเอเฮ็ดจนคล้ายๆ กับว่าแม่นแล้ว แม่นแล้วเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดยากดอกจ้า เฮ็ดง่ายๆ อะไรคะลูก หึ Hvor skal du hen? เพิ่นอยากขึ้นไปเทิงๆ พี่น้อง ก็มาฮ้องขอแบบ ขอขึ้นไป Det skal du ikke, skat. Det skal du ikke. หึ บ่ไปดอกเนาะ ไฮดี้สวยแล้วจ้า ไฮดี้ หน้าก็ม่อมๆ เป็นหน้า เป็นลายหน้าของเพิ่นเองเนาะ มาต่อเฮาเรื่องข้าว ข้าวนี่ล่ะจ้า เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เอสิไปแวะบ้านอีสานเดนมาร์กนำเนาะ สิแบ่งแกงหน่อไม้ไปฝากน้องนำ แล้วก็กับข้าวเหนียว แบ่งกันกินพี่น้อง คนอยู่นำกันแถวนี้ก็หลายอยู่ดอก คนหลายอยู่ อันใดแบ่งได้ก็แบ่งพี่น้องจ้า กับสิแบ่งยาหม่องให้น้องนำจัก ที่เฮ็ดไปมื้อนั้นเนาะพี่น้อง ก็สิแบ่งให้น้องไว้ใช้นำ ไปกันจ้า นะ ได้แปดถุง ไปกินข้าวบ้านหมู่ ถุงหนึ่งก็สิเอาฝากบ้านอีสานเดนมาร์กอยู่นำกันนี่ละ นี่แหละจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า